สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ FlowAccount Audio Blog by Tax บักหนอม รายการความรู้ภาษีสำหรับคนทำธุรกิจในทุกเช้าวันอังคารแบบนี้ครับ คุณสามารถติดตาม FlowAccount Audio Blog ได้ทาง YouTube FlowAccount และ Tax บักหนอม Podcast ครับผม สำหรับหัวข้อในวันนี้ครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องใบวางบิล แล้วก็ใบแจ้งหนี้ เอกสาร 2 ตัวนี้คืออะไร ใช้แบบไหน มารับฟังกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าคำว่าใบวางบิลหรือใบแจ้งหนี้เนี่ย คุณผู้ฟังทุกคนคงจะเคยได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆนะครับแต่ว่าอาจจะงงแบบเอ๊ะแล้วมันคืออะไรคือแบบไหน เพื่อมาทำธุรกิจเนี่ยเราต้องออกเอกสารพวกนี้ให้กับลูกค้า พอลูกค้าขอใบวางบิลหรือใบแจ้งหนี้บางทีก็สับสนเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเอ๊ะแล้วมันต้องออกแบบไหนยังไงบ้าง ลองมาดูความหมายแล้วก็คำอธิบายกันก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงนิยามคำว่าใบวางบิลแล้วก็ใบแจ้งหนี้เนี่ยจริงๆมันก็มีความหมายที่ต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ ถ้าพูดถึงใบวางบิลก่อนละกันครับใบวางบิลหรือ billing note นะครับมันคือเอกสารที่ผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยต้องออกเพื่อให้ลูกค้ารู้ถึงจำนวนเงินที่เขาต้องจ่าย แล้วก็ใบวางบิลนี้นะครับมักจะถูกใช้เป็นเอกสารประกอบการจ่ายเงินก็คือเวลาเราไปวางบิลเขาออกใบวางบิลให้เขาเขาก็จะต้องจ่ายเงินให้กับเราเขาก็จะเอาเอกสารตัวใบวางบิลนี้แหละไปทำจ่ายไปทำเอกสารการจ่ายเงินต่างๆแล้วก็ค่อยจ่ายเงินให้กับเราอีกที ซึ่งเวลาใช้ครับก็แน่นอนครับมันต้องใช้เมื่อที่เราจะแจ้งให้ลูกค้าทราบว่ามีจำนวนเงินต้องจ่ายสำหรับค่าสินค้าหรือบริการเท่าไหร่รวมถึงมันก็จะมีวันเฉพาะของมันด้วยว่ามาวางบิลได้เฉพาะวันนี้นะนั่นแหละครับคือวันที่เราจะเอาใบวางบิลไปให้เขา แต่ใบวางบิลเนี่ยมันเป็นเอกสารแจ้งเตือนชำระเงินเฉยๆไม่ได้สามารถใช้เป็นหลักฐานการรับเงินได้นะครับถ้าทำหลักฐานการรับเงินเนี่ยต้องทำให้เขาอีกใบหนึ่งนั่นคือใบเสร็จรับเงินควบคู่กับใบกำกับภาษีนะครับในกรณีบริการก็จะเป็นใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินแบบนี้ถึงจะได้ครับ ทีนี้มาถึงคำว่าใบแจ้งหนี้กันบ้างนะครับใบแจ้งหนี้เอ๊ะหลายคนก็งงอ้าวแล้วมันต่างกับใบวางบิลยังไงใบแจ้งหนี้เนี่ยมันก็เป็นเอกสารส่งไปหาลูกค้าเหมือนกันครับแล้วก็แจ้งว่าลูกค้าต้องจ่ายเงินค่าสินค้าหรือบริการก็พูดง่ายๆมันก็คือตรงตามชื่อของมันนะครับนั่นคือแจ้งหนี้เพื่อให้รู้ว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่แล้วก็จ่ายเมื่อไหร่ แต่ใบแจ้งหนี้เนี่ยไม่ใช่ใบที่ตกลงกับลูกค้านะครับอันนั้นเขาจะเรียกว่าใบเสนอราคา ลองคิดภาพไล่ตามนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับบางธุรกิจละกันผมยกตัวอย่างเวลาเราเสนอราคาให้กับลูกค้าอันดับแรกเนี่ยมันจะต้องออกใบเสนอราคาเมื่อลูกค้าเซ็นอนุมัติใบเสนอราคามาปั๊บเราก็ไปทำงานตามที่ตกลงกันไว้ตามที่ระบุไว้ในใบเสนอราคาใช่ไหมครับทำเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย บางธุรกิจเขาจะเป็นแบบนี้ก็คือออกใบแจ้งหนี้ไปก่อน ออกใบแจ้งหนี้ให้ลูกค้ารู้แล้วก็บางทีต้องมาวางบิลอีกทีนึง เพื่อให้รู้ว่าอ๋อเนี่ยวันนี้แจ้งหนี้นะต้องชำระเมื่อไหร่แล้วพอถึงวันวางบิล ก็จะเอาบิลไปวางนะครับตามเอกสารคือใบวางบิลนี่แหละไปแจ้งให้ฝ่ายจ่ายเนี่ยเขาทำการจ่ายเงินให้เรียบร้อยอันนี้เป็น process บางที่เขาใช้แบบนี้แต่บางที่ครับก็อาจจะไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้วุ่นวายขนาดนั้นบางที่อาจจะใช้แค่ใบแจ้งหนี้หรือใบวางบิลก็พอ เพราะว่ามันมีบางธุรกิจอาจจะแค่ส่งใบแจ้งหนี้ไปเขาทำจ่ายมาให้เลยก็มี หรือบางธุรกิจไม่ต้องทำใบแจ้งหนี้ก็ได้เขาทำงานเสร็จแล้วปั๊บถึงวันที่วางบิลได้ ก็เอาใบวางบิลไปให้เขาก็ได้ นั้นมันจะถูกใช้แทนที่กันสม่ำเสมอครับ หรือบางทีเรียกว่าวางบิลแต่ว่าส่งใบแจ้งหนี้ก็มีเหมือนกัน ดังนั้นมันอยู่ที่ลูกค้าหรือว่าธุรกิจของเราเนี่ย ติดต่อกับลูกค้าแบบไหน แต่ละประเภทไม่เหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำนะครับ ข้อสำคัญเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ 4 ข้อให้ นั่นคือถามฝ่ายบัญชีหรือฝ่ายที่เกี่ยวข้องของลูกค้าเนี่ยครับว่า เอ๊ะ มันต้องวางบิลแจ้งหนี้แบบไหน แล้วก็รับเช็คเมื่อไหร่ เสร็จแล้วถ้าเรารู้วันเนี่ยเราก็เตรียมเอกสารครับให้เรียบร้อย 1 ชุดนะครับ อาจจะเป็นต้นก็มีทั้งต้นฉบับแล้วก็สำเนา หรือบางทีถ้ามีใบเสนอราคาหรือใบสั่งซื้อที่สามารถแนบไปได้ด้วยเนี่ย ก็แนบไปกับใบวางบิลหรือใบแจ้งหนี้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ส่งเอกสารเรียบร้อยนะครับ ให้คนรับเซ็นรับรองการวางบิล แล้วก็ต้นฉบับอยู่ที่ลูกค้าเราเก็บสำเนากลับมา หลังจากนั้นเมื่อถึงวันรับเช็คครับ วางบิลเสร็จแล้วผมเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดนะมันจะมีเรื่องการรับเช็คด้วย ในกรณีที่เขาไม่ได้โอนผ่านธนาคาร การรับเช็คเนี่ยก็จะมีวันที่กำหนดไว้ นั้นวันที่กำหนดไว้เนี่ยเขาก็จะต้อง เราต้องไปรับเช็คกับเขา พอเราไปรับเช็คกับเขาเราก็ต้องเอาใบกำกับภาษีหรือว่าใบเสร็จรับเงินที่มันตรงตามยอดที่เราตกลงกันเนี่ยไปให้กับเขาอีกทีหนึ่งเพื่อรับเงินนะครับ ซึ่งใบกำกับภาษีเนี่ยบางครั้งต้องบอกแบบนี้ มันจะมีเอกสารในสมมุติกรณีเป็นซื้อขายสินค้าเนี่ยใบกำกับภาษีมันจะออกไปแล้วนะครับ เมื่อส่งมอบสินค้าเนาะถ้าจำได้นะฮะถ้าใครยังงงๆเอ๊ะทำไมต้องออกตอนไหนตอนนั้น ความรับผิดเรื่องพวกนี้กลับไปฟัง Audio Blog ในเรื่องเกี่ยวกับใบกำกับภาษีอีกทีหนึ่งได้ ทีนี้ออกใบกำกับภาษีไปแล้วอาจจะออกนะครับในตอนที่ส่งสินค้าเนาะ กรณีบริการเนี่ยใบกำกับภาษีเนี่ยมันจะออกเมื่อได้รับเงิน มันก็เลยบางทีบางธุรกิจเราใช้ใบกำกับภาษี slash นะครับทับใบเสร็จรับเงิน อันนี้ก็จะเอามาให้ในวันที่รับเช็คก็ได้เหมือนกัน ฟังตรงนี้แล้วหลายคนบอกโอ๊ยทำไมมันแบบมีหลายขั้นตอนหลายอย่างงงไปหมดเลย ผมบอกแบบนี้นะครับ สิ่งที่คุณต้องทำจริงคือคุณต้องศึกษาก่อนว่า ลักษณะของธุรกิจคุณเป็นแบบไหน คุณเป็นขายสินค้าหรือให้บริการหรือคุณทำทั้งคู่ เพราะ2อันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของประเด็นแวตที่ไม่เหมือนกัน หลังจากนั้นคุณต้องไปศึกษาต่อว่าลูกค้าหรือคู่ค้าของคุณเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหน บางคนต้องวางบิลอย่างเดียว บางคนแจ้งหนี้อย่างเดียว บางคนต้องแจ้งหนี้ด้วยวางบิลด้วย บางคนแจ้งหนี้วางบิลรับเช็คด้วย พวกนี้แต่ละที่ไม่เหมือนกัน ไปถามฝ่ายบัญชีเขาไปถามระบบเขาให้ดี ตรงนี้ถ้าเกิดคุณเข้าใจเรื่องพวกนี้ ข้อดีของมันคือคุณจะไม่พลาดในการได้รับเงิน อันนี้มันเป็น process หรือขั้นตอนในการเก็บหนี้ถูกไหมฮะเขาเป็นลูกหนี้ค้างเรา เราเก็บเงินเขาเนี่ย ถ้าเราแม่นเรื่องพวกนี้เนี่ย เราจะรู้ว่าเอ้ยวันไหนต้องไม่พลาดนะ สมมุติเขากำหนดวันวางบิลแต่ละเดือนมาเนี่ยวันที่25แล้วเราไม่รู้เราไปวันที่26ก็ต้องไปวางเดือนหน้าเลย แบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยเช็คให้ดีระวังไว้นะครับ ทีนี้มาถึงสิ่งที่เราต้องมีในเอกสารใบวางบิลหรือใบแจ้งหนี้นะครับ ฝั่งที่เราเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ฝั่งธุรกิจเราเนี่ยแน่นอนต้องมีชื่อที่อยู่บริษัทเรานะฮะหรือธุรกิจเรา มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษี มีสำนักงานสาขาว่าเป็นสาขาหรือสำนักงานใหญ่ มีเบอร์ติดต่อ เบอร์แฟกซ์เลขที่ไว้วางบิล ลายเซ็นผู้วางบิล ระบุวันที่ออกเอกสารพวกนี้ให้เรียบร้อย อันนี้คือสิ่งที่ต้องมี รวมถึงใบแจ้งหนี้ก็หลักการเดียวกันนะครับ ก็ต้องมีข้อมูลเป็นที่อยู่ชื่อกับบริษัทเนี่ยต้องมีเหมือนกันเลขประจำตัวผู้เสียภาษี เบอร์ติดต่อเบอร์แฟกซ์อะไรต่างๆ เลขที่เอกสารลายเซ็นระบุวันที่ให้ชัดเจน พวกนี้เป็นพื้นฐานที่ต้องรู้อยู่แล้ว แต่ว่าหลายคนต้องบอกแบบนี้ว่า ก็ไปสั่งโรงพิมพ์เอาบ้าง หรือไปทำเองบ้าง หรือใช้จากแบบฟอร์มที่เป็น format คอมพิวเตอร์ที่เขาทำกันมาเป็นไฟล์ก็เอามาใช้ไม่ผิดอะไรเลยครับ แต่คุณสามารถเลือกใช้ได้เนี่ยโดยการใช้แอปพลิเคชัน อย่างเช่น FlowAccount เนี่ยก็มีให้เราใช้ได้หมดเลย คุณสามารถออกใบวางบิล ใบแจ้งหนี้ได้อย่างถูกต้อง จริงๆได้ตั้งแต่ใบเสนอราคาด้วยนะครับใบกำกับภาษีก็ได้ ใบเสร็จรับเงินก็ได้ และทุกอย่างเป็นขั้นตอนเรียบร้อยหมด ถ้าเกิดอยากออกเอกสารพวกนี้ให้ถูกต้อง ลองใช้แอปพลิเคชันแบบนี้ แล้วก็นั่งไล่เรียงเอกสารเนี่ย มันจะทำให้คุณเข้าใจมากขึ้นด้วย เพราะว่า ขั้นตอนต่างๆ ที่เมื่อกี้เราคุยกันบอกว่าต้องมีใบเสนอราคาก่อน ต้องมาแจ้งหนี้ ต้องมาวางบิล ต้องมาออกใบเสร็จใบกำกับภาษี ตรงนี้เนี่ย FlowAccount สามารถทำให้คุณได้จบภายในอันเดียวเลย คุณตั้งใบเสนอราคาขึ้นมา คุณสามารถเปลี่ยนสถานะเป็นใบแจ้งหนี้ได้ แจ้งหนี้เก็บหนี้เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเป็นใบเสร็จรับเงินได้ แบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ขั้นตอนพวกนี้ได้ แล้วมันจะทำให้เราไม่ตกหล่นไม่ผิดพลาด ดังนั้นโดยสรุปนะครับ การจัดทำเอกสารต่างๆเนี่ยสำคัญอยู่ตรงที่ว่า ลูกค้าต้องการอะไร แล้วเราต้องทำแบบไหน 2 ข้อนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเข้าใจกันทั้งคู่ แล้วขั้นตอนการวางบิลหรือการแจ้งหนี้จะไม่มีปัญหา อ้ออีกข้อหนึ่งที่พลาดไม่ได้ครับ นั่นคือเรื่องของเอกสาร อย่าทำผิดพลาด อย่าทำให้ต้องแก้ไข เพราะถ้ามันผิดพลาดหรือต้องแก้ไขเมื่อไหร่ แปลว่าเงินคุณจะได้รับช้าลง และเมื่อคุณได้รับเงินช้าลง แปลว่าคุณอาจจะมีปัญหาในการบริหาร หรือหมุนเวียนเงินสดได้ครับ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ ฝากติดตาม FlowAccountAudioBlog by TAXBugnoms ความรู้ภาษีสำหรับคนทำธุรกิจในตอนต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ